สวัสดีครับ วันนี้หยิบ พระบ้านนะครับ จังหวัดอุดรธานีนะครับผม นี่ครับเกจิจังหวัดอุดรธานีนะครับ หลวงปู่ถิรนะครับ ทิตตธัมโมนะครับผม นี่ครับ เป็นเหรียญ ออกจะสี่เหลี่ยมนะครับ เป็นเนื้อ ทองแดงรมดำนะครับผมนี่ครับ สภาพสวยๆนะครับผมเหรียญนี้นะครับ
เจาะไม่โดนครับ
หลวงปู่ถิรนะครับ เกจิดังจังหวัดอุดรธานีนะครับ วัดบ้านจิกนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับ ท่านมรณภาพนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะครับผม นี่ครับ เหรียญนี้นะครับด้านหลังนะครับ ก็จะเขียนนะครับประกอบความเพียรด้วยความไม่ประมาทนะครับผม
จะโดดใส่ด้วยฮะ
นี่ครับ ออกวัดโนนสวรรค์นะครับ
นิดนึงนะ
บ้านพึ่งอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะครับในงานที่ระลึกผูกพันผูกพันธสีมานะครับ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะครับผม ก่อนที่ท่านจะมรณภาพนะครับผมเหรียญนี้นะครับ
อ้าว นี่ครับ หนีเลยครับ
นี่ครับ
เทเวเคลียร์ด้วย
ยังทันหลวงพ่อนะครับเหรียญนี้นะครับผม
ใครได้นกอ่ะใครได้นกเออ
นะครับดูผิวนะครับ
สีน้ำเงินฮะ
สีลุ้งเลยนะครับ
เป็นบอกว่าต้องทำได้ไปเมื่อกี้นี่โหลุ้นจัด
นี่ครับเป็นพระบ้านนะครับ จังหวัดอุดรนะครับ เกจิดังจังหวัดอุดรนะครับ
โอ้
หลวงปู่ถิรนะครับ
นี่ครับ
สภาพสวยๆนะครับเหรียญนี้นะครับแกะพิมพ์ได้สวยนะครับ
แมนสองฮะ สองนี้กระสุนกระสุนไม่พอ
นี่ครับ เผื่อมี ชาวอุดรนะครับ อยากได้เก็บไว้นะครับ เป็นที่ระลึกนะครับผม เก็บไว้บูชานะครับ ท่านเป็นเกจิดังนะครับ ที่หลวงตามหาบัวนะครับ พูดถึงบ่อยๆด้วยนะครับ ผมหลวงปู่ถิรนะครับผม
ระยะไกลแล้วมอสกระโดดก่อนแล้ว
นี่ครับ สภาพสวยนะครับเหรียญนี้นะครับ สภาพสวยนะ
ของเกียร์สี่สี่
แทบจะยังไม่ผ่านการใช้งานเลยนะครับผม
มังกรทันทีฮะ
ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะครับ เหรียญนี้นะครับ
เดินพร้อมใช้งาน
นี่ครับ ซูมให้ดูนะครับ
ไปเปลี่ยนซูเปอร์แมนมานะฮะซูเปอร์แมนมานะครับพี่จูรอดอยู่
การแกะพิมพ์นะครับสวยมากนะครับนะครับ ดวงตาคมนะครับดวงตาคมชัดนะครับผม
ไปนิดเดียว โอลิมโนก็ฟรีฮะด้านบนเนี่ย
ครับผิวออกแดงๆนะครับ ออกน้ำมันก๊าซนะครับ ออกแดงๆ
อ้าวโดนโทนี่
ข้างบนเป็นบัวนะครับผม
จะไม่สวยและสไนไม่โดนครับ
ครับแกะได้สวยนะครับ บัวนะครับ
รับ damage ได้ไม่เต็มที่
บัวสวยงามนะครับ แกะได้พิมพ์ แกะพิมพ์ได้สวยนะครับเหรียญนี้นะครับ
เดินรอดออกไปสบายๆสำหรับ
นี่ครับ
จบเมื่อสักครู่นี้นี่หวาดเสียวมากนะกับ domination ของโอเวอร์ฟลาย
ครับเส้นผมใบหูนะครับ พื้นเหรียญตึงนะครับ เหรียญนี้นะครับ อ่าเป็นเหรียญทางจังหวัดอุดรธานีนะครับ
รอดไป
นี่ครับ ลายกระหนกข้างล่างนะครับ คมชัดนะครับ สภาพสวยนะครับเหรียญนี้นะครับ
กันนะฮะซูเปอร์แมน
นำมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ปล่อยแบ่งปันนะครับผม เหรียญนี้นะครับ สภาพ
มังกรแล้วนะฮะเด็กฟอร์บอลเมื่อกี้
สวยๆเลยนะครับนี่ครับลักษณะขอบตัดนะครับผม
ไม่โดนด้วย แต่อันนี้โดนนะ
ตัดแล้วฉีกขาดนะครับ
ตามต่อด้วย skill ของมอสครับและเป็นทอมพิเตอร์ทามที่ได้มังกรแต่มอสโดน damage หนักมากและเรียบร้อยครับ
ด้านหลังก็เป็นยันนะครับ มียัน
ถนนกันแล้วครับ
สวยคมนะครับ ดูผิวนะครับ
ไอโซเลชันครับใส่ แต่ไปเปอร์ไปลึก
สวยๆนะครับ ข้างบนก็เขียนไว้เลยนะครับ ประกอบความเพียรด้วยความไม่ประมาทนะครับ
กลับมาแฮปปี้เลือดน้อยสไนตรงนี้กดมาออฟ
เป็น พระเครื่องนะครับ เตือนสตินะครับผม
ไปเจอไฟเปอร์อยู่กลาง
วัตถุมงคลนะครับ
มาครับส่วนไอฟอส
เหรียญนี้นะครับ
สกิลและใช้กดครับมาร์คออฟฟอสตัวแข็งฟิกเกอร์ไฟตามมาไม่ทัน
ตัวหนังสือคมชัดนะครับ
มีมาไม่ตายอยู่ตรงนี้ครับเลือดเหลือน้อยหน้าหน้าสามตัว
นะครับ ด้านล่างก็เขียนนะครับ ที่ระลึก ผูกพันธสีมานะครับผม
เยอะเท่าไหร่
วัดโนนสวรรค์นะครับ บ้านพึ่ง
จังหวะที่เมื่อสักครู่นี้
อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานีนะครับ หนึ่งพฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะครับ นะครับ สวยๆนะครับ เหรียญนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่คนไหนสนใจนะครับ เหรียญนี้นะครับผม ปล่อยให้บูชานะครับ ในราคา สองร้อย บาทรวมส่งนะครับ รับประกันแท้นะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับผม นี่ครับ เอาแค่ สองร้อย รวมส่งนะครับ ตกค่าพาก็แค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับผม รับประกันแท้ให้นะครับ นี่ครับ ดูความคมนะครับ ใบหน้านะครับ ดวงตานะครับ
ไม่งั้นอาจจะ
คมชัดนะครับ
นี้พอรู้ชัย ทารอนสปอร์ตที่ขึ้นนำก่อน
จีวรสีผิวแบบนี้นะครับ นำมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ แนะนำนะครับ เหรียญพระบ้านนะครับ จังหวัดอุดรธานีนะครับผม เพื่อนๆพี่คนไหนสนใจก็ inbox มาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดนะครับ ไอ ดี ไลน์ นะครับผม เบอร์โทรศัพท์ไว้อยู่ข้างล่างคลิปนะครับผม องค์ไหนที่ผมปล่อยไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นคำว่าปิดนะครับ อยู่ข้างล่างตรงรายละเอียดนะครับผม โอเคครับ วันนี้ก็แนะนำนะครับผม เหรียญหลวงปู่ถิรนะครับ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันคลิปหน้านะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับผม
มาเลยทุกอย่าง